And who does Mama teach? To mend and tend and pick, preparing her to marry whoever Papa picks. The door, the door.
วิชาสัจธรรมสำคัญส่วนที่6พุทธปรัชญา บทที่6วิทยาอาร์ซิโอในพุทธปรัชญา จุด12หลักอริยสัจจุด1คำสอนว่าด้วยทุกข์ โลกนี้มีทุกข์ เพราะมันเป็นการสะท้อนขึ้นในสมองของคนเรา อันเป็นสิ่งที่มี ทางนี้โดยมีปรากฏการณ์ของสิ่งที่มีอื่นๆเป็นต้นเหตุ เช่นการขาดแคลนในธรรมชาติ การขาดแคลนเพราะมนุษย์เบียดเบียนกันเอง การเกิดการแก่และการตายตลอดจนการคงทนถาวรของสิ่งที่เราชัง และการไม่ได้มาซึ่งสิ่งที่เราลุ่มหลง การขาดแคลนในธรรมชาติ ทำให้คนเราเกิดความอดอยากและขาดแคลนเพราะขาดของต้องใช้ เขาจะครุ่นคิดถึงเรื่องนี้เสมอ ถ้าเป็นผู้น้อยไร้อำนาจวาสนา เขาจะนั่งจับเจ้าเศร้าโศก ถ้าเป็นอภิชนที่มีอำนาจก็จะเข้าช่วงชิงเบียดเบียนเอารัดเอาเปรียบจากผู้อ่อนอำนาจ ทำให้เกิดทุกข์จากการขาดแคลนด้วยเหตุนี้เพิ่มเข้ามา แม้เราจะมีวัตถุพอกินพอใช้แล้วก็ตาม แต่เราก็อาจเกิดโลภที่จะได้ของกินมีรสแปลกๆและของใช้ที่ให้ความสะดวกสบายยิ่งขึ้นไปอีก เมื่อไม่มีก็เกิดความทุกข์ หรือเมื่อได้สิ่งนั้นแล้วมันเก่าลงไปหรือสูญหายไปก็เกิดความทุกข์ การเกิดการแก่การเจ็บการตาย แม้ในท่ามกลางแห่งความสมบูรณ์ก็นำมาซึ่งความทุกข์เป็นข้อเท็จจริงที่เห็นเห็นกันอยู่ ในชั้นที่สุดเราอยากให้สิ่งที่น่าชังสูญไป มันก็ดูเหมือนจะอยู่คงทนไปชั่วนิรันดร ทำให้เราเกิดความเป็นทุกข์ขึ้น การแก้ทุกข์จึงเป็นปัญหาของจริยศาสตร์ ส่วนความสุขนั้นเป็นการได้มาซึ่งสิ่งที่พอใจแล้ว จึงไม่ใช่ปัญหาที่จริยศาสตร์จะต้องพบ
And who does Mama teach? To mend and tend and pick, preparing her to marry whoever Papa picks. The door, the door.
พุทธปรัชญาบทที่6วิทยาอาร์ซิโอในพุทธปรัชญา จุด12หลักอริยสัจจุด2คำสอนว่าด้วยทุกข์สมุทัยหรือเหตุแห่งทุกข์ ในฐานะเป็นปรากฏการณ์ของสิ่งที่มี คือของคนกับสิ่งนอกกายของเรา เป็นปรากฏการณ์ของสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไป ทุกข์ก็จะเปลี่ยนแปลงไปด้วย มันจึงผ่านภาวะการเกิดขึ้นมาการเติบโตและการดับลงไปเช่นสรรพสิ่งหรือปรากฏการณ์ทั้งหลาย เมื่อเรามองตรงการเกิดของมันเราจะทราบถึงต้นเหตุแห่งทุกข์ พระพุทธองค์ทรงค้นพบว่า เหตุของทุกข์คือตัณหา ความอยากได้อยากเป็นอยากให้เสื่อมสูญ ซึ่งนี่เป็นธรรมชาติทางจิตประจำตัวของมนุษย์ที่ยังไม่รู้ยังมีอวิชชา กล่าวคือภวะตัณหา ได้แก่ความอยากจะมีชีวิต อยากจะมีอยู่ในโลก จึงมาประสบเข้ากับการเกิด แก่เจ็บตายอันเป็นสิ่งที่นำมาซึ่งความทุกข์ ทั้งตัณหาแบบนี้ ยังนำไปยังการอยากเป็นอื่นๆเช่นเป็นเศรษฐีเป็นราชาเมื่อเป็นไม่ได้ก็เกิดทุกข์ กามตัณหาได้แก่ความดิ้นรนของจิตใจเพื่อให้ได้สิ่งที่ตัวชอบ นี่เกิดจากความเข้าใจผิดไปว่าสิ่งที่ชอบนั้นมีความถาวรในลักษณะที่ชอบใจนั้นโดยตลอดไป แต่เมื่อความจริงมีอยู่ว่าทุกๆสิ่งเปลี่ยนแปลงไป พัฒนาไปจากการเกิด ถึงการแก่เจ็บชำรุดและตายหรือสูญไป เขาก็จะเห็นสิ่งที่ชอบเสื่อมสูญไป เขาจะเกิดโสกปริเวทนาถึงมัน และจะเกิดอารมณ์อันเป็นทุกข์ วิภวตัณหา ได้แก่การดิ้นรนของจิตใจที่จะให้สิ่งที่ชังเสื่อมสูญไป นี่ ก็เกิดจากการไม่รู้ว่าสิ่งที่ชังนั้นเป็นอนิจจัง ถ้ารู้เช่นนี้แล้ววิภวตัณหาก็ไม่น่าจะเกิดขึ้น คนที่มีวิภวตัณหาจะก่อการร้ายเพื่อทำลายชีวิตคนที่เขาชัง ซึ่งในขั้นขีดสุดนั้น อาจเป็นการฆ่าตัวตาย กล่าวคือทำลายตัวเองเพราะอยากให้ตัวเองเสื่อมสูญไป ตัณหาสามประการดังกล่าวมานี้เป็นเหตุให้เกิดอกุศลมูลสามประการคือ โลภะโทสะและโมหะ อกุศลมูล นำให้ก่อการกระทำอันเป็นการให้ทุกข์แก่ผู้อื่นและแก่ตัวเองโดยเฉพาะภวะตัณหานั้น มันทำให้เราเวียนว่ายตายเกิดอยู่ตลอดไปซึ่งจะทำให้เผชิญหน้ากับทุกข์ต่อไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ฉะนั้นในการแก้ทุกข์เราจึงต้องระงับกิเลสตัณหาเสีย